กราบสวัสดีนะครับ ผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story นะครับ วันนี้เราก็มารวมกลุ่มเพื่อจะเป็นการขี่รถรณรงค์ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ก็มีมาหลายคันเลยนะครับส่วนใหญ่ เดี๋ยวผมพาไปดูรถทีละคัน อันนี้รถคลาสสิก ย้อนยุค custom โอ้โหรถคันนี้ รถคันนี้สะดุดตามากน่าจะชุบมาทั้งคันเลย เขาว่าเป็น Yamaha เอ ร้อย SR สี่ร้อย SR สี่ร้อย เอ็ม ที Stallion อ๋อ Infinity ก็มีครับ Legend สองร้อย อือหือ Harley Davidson โอ้โหคันนี้ อาร์ต มีแต่รุ่นใหญ่เขาเลยครับตรงนี้ นะสายสปอร์ต ZX สองห้า ของเราเอง สามคัน มี Z J ZX หก พาไปดูทีละคันเลยครับ เดี๋ยวไปดูรุ่นใหญ่เขา นี่ รุ่นใหญ่ โอ้พี่โต้งขี่อย่างงี้คืออะ เอา โอ้ คือคือ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาแล้ว
ใครไม่มีทะเบียนผมจะอยู่ โอ้ โอเคครับ Bmw ยอดสุดจัด โอ้โห รุ่นใหญ่มาแล้วครับ โอ้ดูคติคันนี้ สุดยอด อ๋อ โอ้โห วงบินต่ำ ครับ สุดๆ อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในงานอีกโคตรเยอะ มีแต่รุ่นใหญ่ๆงั้นเลยครับผม โคตรเยอะ โอเค อันนี้ให้เป็นน้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวผมจะลงให้ดูก่อน เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกัน มีทุกรุ่นครับ เดี๋ยวรอคลิปเต็มคลิปนี้ให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ สวัสดีครับ